สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ประเทศเพชรลำเพลินกับพี่น้องครับ ตอนนี้บรรยากาศนะครับ เดินทาง จะถึงบ้าน โคกโกนะครับตำบลแคนเหนือ อำเภอ บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นพี่น้องครับ
ถึงแล้วถึงแล้ว
เป้าหมายเฮาก็อยู่ นี่แหละมองเห็นทางหน้านี่แหละพี่น้องครับพี่
หมู่บ้านใหญ่ไหม
บรรยากาศทางเขางานทางเขาบ้านพี่น้องครับ เก็บภาพฝากพี่น้องกันนะ โอ้ฝนตกอุดมสมบูรณ์ เป็นเอาแพร่สอนห่วงดีเนาะ
แม่นอยู่
เอาแพร่ยังไงสอนดีได้ว่าห่วง
มันเป็นสองหมู่บ้านติดกันนี่เลยเหรอมองไป เออน้องไปโคก เออบ้านใหญ่กันเลย
ถึงแยกเลี้ยวขวา อีก700 เมตร
เขาบอกว่างานอยู่ไสเด้
จังหวานี่แหละ
บอกว่าเขาไปตั้งอยู่วัดโรงเรียนเด็ก
ไปตาม
เดี๋ยวเอาไป
นั่นแหละนั่นละนั่นสิวัดนั่นแหละเดี๋ยวเห็นอยู่ อันนี้บ้านโคกกลางหมู่9ตำบลแคนเหนืออำเภอบ้านไผ่นะครับ แล้วไปถึงแยกเข้าถึงเลี้ยวขวาแต่ไปซื้อวัดนี่
โคกกลาง
อบตแคนเหนือ
เอาโคกโกเด้
นั่นแหละ
ต่อกันถึง
นี่เป็นวายเขาเลี้ยวไปนี่
เออแม่ดอกตาวัดศรี
วัดศรีสง่า
โคกโก โอ้
เดี๋ยวผมลงเบิ่งก่อนนะไม่ได้เลี้ยวนี่เด้ เดี๋ยวผมลงเบิ่งก่อนได้ปะ มาซีเมียนนี่แหละนี่ ได้อยู่หรอก นี่ละ มีคนอยู่จ้าคนแถวนี่มีแตะบ้านนั่นแหละอยู่ บ่ล่ำเล่นใส่ละพ่อ เขาทางไหนล่ะบ่ล่ำบาดนี่ เขาซอยพูนบ่ครับ ไปเส้นกลาง ไปเส้นกลางบ้านมันเส้นนี้มันแคบ ไป
เอาไปที่บ้านโบราณกันเที่ยวหัว แล้วคันว่ามีหมองจอดกันไปจอดลาดหน่อยเลย
จ้า บ้านเดิมจ้ะ
ฮะ
ไปครับตรงไปพ่อ รถจอดตั้งคน
เพื่อจะมาใส่ ยาไว้
ว่าอย่างงามครับ ไปเขาซอยกลาง
อีพ่อสุดบ้านเลี้ยวขวาเลยเห็นบ่
ฮะ
สุดบ้านเลี้ยวขวาติ
กูละ ไกลอันลั่นอ้อยไปก็เลี้ยวขวา ไกลลั่นมันเนี่ยไปเลี้ยว
ไกลนั่นอ้อยไปปะนะ
ไปไปไปพุ่นฟ้า โอ้ยจะหนีมายังคือว่า
ถึงในหมู่บ้านแล้วพี่น้องครับเนี่ยบ้าน ถึงอบต.แคนเหนือแล้ว
เออถ้าว่าไกลหมู่บ้านไปเราเลี้ยวขวาสิมันลาดมัน เอาบ่ได้ เอาก๋วยเตี๋ยวคือถือแท้ถ้วยละ25 บาทนึง
ใช่ล่ะ
นี่เด้
มีแต่ห้างเขาบ่ขาย
เอาดิ
มีแต่ป้าย งานกินคือกันว่างั้นคิดว่าอยู่
ยังว่ามันสวนมัน
ยามสิแล้วก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะสวยนี่เที่ยงนี่
มันเป็นหมู่บ้านใหญ่ตัวนี่แหม สงสัยหมู่บ้านติดกันนะคือดอนตะลินกับอันดอนสามัคคีน่ะคนละฝั่งกันหมู่บ้านใหญ่แล้วเขาแยกนะ
เดี๋ยว ถามไปเรื่อยกันเลยดอกนี่ร้านข้างหน้า
หมู่บ้านเดียวก็เอามีหม้องจอดจอดลานมันเด้อว่าซั่น ลานมันเลยลานมันไปหน่อยนึงแล้วก็เลี้ยวขวา
ใช่ล่ะร้านมัน
นี่ลานมันเลยไปหน่อยนึงว่าซั่น พุ่นละคิดว่า
สุดหมดแล้วสุดประปาหมดแล้ว
ธงเห็นธงบ่ พุ่นละ200 เมตร เออธงพุ่นละ
โอ้บรรยากาศพี่น้องครับดิ เอา ในรูปแบบ
เลยธงค่ะ
คลิปวิดีโอ ไอ้ยังมันอะไรไง
นั่นล่ะไปไปตามธง
เลี้ยวน้ำทงนี่เหรอเฮาน่ะ นี่แหละวัดโคกกลาง
บนถนนพุ่น
โรงเรียน
บนถนน
นี่บ้านโคกโกดิป้ายเล็กดิเฮาเลี้ยวเข้าไปเลย เห็นบ้านโคกโกแล้วนะครับบ้านโคกโก
เดี๋ยวขวามือรถหยุด รอออกมาก่อน ไปยังกะสร้างเอาเพิ่น
วัดจุดแล้วมันเป็นวัดโคกโกเนาะพี่ไปวัดโคกโกไป เอาไว้เลี้ยวขวาเนาะ
ไปไปไป ของหมู่บ้านแบบ
บ้านโคกโกบ้านสร้างแป้น
เบาๆนะเดี๋ยว
เดี๋ยวจะเบิ่งให้ ไปไปไป เบาเบาเบา
เบาๆดาวก็เพียวเด้อ
ไปไป วิดวิดวิด
พอ
โอ้ดีคักแล้ว ฝีมือขนาดวะ
ขอทุกทีเถอะ ไปมันตัว
เรามุ่งหน้าเข้าบ้านโคกโกแล้วนะครับ
เขามาก่อนเขาก็จะมาก่อนว่าได้มาก่อน
สิบ่มาฮอดแล้วบ่คิดว่า
มีคันไหนออกก่อนเฮาอยู่บ่
คันขาวเขียว คันมีไอ้ปอทาพระ
ว่า
แม่น
แม่บ้านมาก่อน
บ่น่าจะนะ เขามาแล้วใหญ่ไปหมู่บ้าน
เออ
บ้านติด ว่าเป็นบ้านโคกบ้านป่าบ่แม่นเด้อ
บ้านยาง บ้านเด็ก
หมู่บ้านใหญ่ติดกันเลย
โอ้ปลาแม่ปลาโอ้ยตะมองแขนปีได้อเฮานี่
ไปยอดลึกหน้าเนี่ย
แต่มียุงหลายเนาะ
โอ้ย
ค่อยไปทาง
ก็จะเป็นวัดแล้วละมันไปจบกันพอดี
แม่
มองวัดนั่นล่ะ
ไก่นอนในที่
ยุ่งเหรอคะ
กิโลก็ปีไก่เด้อ
ค่อยไป ทางแคบแคบ
อือ
จังหวะเขามาแล้วล่ะแต่ว่าเขาบ่เห็น ไปทางใดล่ะคะแม่ยายดู
ทางไหนล่ะเป็นไงรถหมอลำเขาเล่นไปทางไหน
ลงไปลงไปอีกอู้สุดว่ะ
แคบมาตามไป แคบอีก
ป้าป้า
มันให้เฮาเลี้ยวซอยว่าหันทางโค้งมื้อนั้นพี่
เดี๋ยวแหวนจะไปมาแหวนตรงนี้นะ
อู้จนฮอดที่แยกผมตรงไปอีก โอ้ แน่เพชรลำเพลินวะนะบ้านนี้แม่แน่นอนแต่ว่า แน่น้อยก็จักเพชรลำเพลินมันอ่านไปว่าอยู่
เด็กน้อยซุมื้อนี้มันทันสมัย
อ่านหนังสือออกเฉยเลยเว้ย
เป็นไง
ใส่ห้างใส่ห้าง โรงเรียนโคกโกโคกกลางหน่อย
เขาไปทางไหน
ลงไปลงไป
ตรงไปเลย
เที่ยวนี้ป่ะครับ พี่น้องครับ ทางเขา